ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเล่นะคะ เมื่อวานนะคะฮานอยนะคะ ผลออกพิเศษและปกติ มาดูกัน นะคะ แต่ว่าปกติเข้า3ตัวนี้เลยนะคะ นี่69695นะคะ เข้า ในตารางเลย อันนี้ก็น่าเสียดายเนาะ885เนาะ เราให้เด่นอะไร5 7 8นะคะ ก็มาแต่เลขเด่นนะคะมาเยอะมากนะ5ดู5มา4ตัวเลยนะ8ก็มา2ตัวรูดวิ่งนะคะ5และ8นะคะเข้าแต่เลขเด่นน่าเสียดาย นะคะแล้วก็3ตัวเข้าเลยเข้าในแถวนี้เลยนะจ๊ะ ใคร มีโชคก็ดีใจด้วยใครไม่มีก็ สู้นะคะท่านผู้ชมไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ เอาข่อยเขียนผิดบ่ โอ้ยฮานอยกับ โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม13นะคะวันนี้วันที่13อ้าว FC ข่อยคือบ่ทัก ว่าข่อยเขียนตัวเลขผิด แอดทำแค่2นอยนะพิเศษปกติใครจะไปรวมก็ได้เลย แต่ว่าเอามาทำแค่ นี้แหละเนาะ พิเศษแล้วก็ปกตินะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเวียดนามฮานอยนะจ๊ะ แอดก็มาทำ สูตรของพิเศษ แล้วก็ปกตินะจ๊ะ เอาเขียนมันผิด เมื่อวานเขียนวันที่ผิดนะคะก็ขออภัยด้วยนะ ลองจับดูก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยน่าเสียดาย เบิ้ลต่องวดไหม ตัวเลขที่มานะคะพิเศษ ปกติ สายรูดสายวิ่งนะคะ เด่น4 6 4 6 7นะคะ เด่น ใครอยากรูดวิ่งนะจ๊ะ อันนี้สดๆเลยนะจ๊ะ เด่น มาดูกันนะคะที่ชนอยู่ก็จะมี6446นะคะก็จะมีตัวเลขที่ใกล้กัน764เดี๋ยวนะไล่เลย ก็จะมี764 064 864 964ตัดเล่นเอานะจ๊ะฮานอยวันนี้ใครชอบก็ตามนะจ๊ะแอดก็มาทำพิเศษแล้วก็ปกติลองจับดูก็ได้นะคะปกติเมื่อวานเข้า3ตัวแบบนี้เลยนะคะเข้าในกรอบเลยนะจ๊ะก็ลองดูแต่ว่าแอดจับตัวเลขที่ชนกันนะคะ4ก็จะมีอะไรก็จะมี74 84นะคะแล้วก็64นะคะสังเกตดีๆแต่แอดจับแค่3ตัวนะนี่สมมตินะคะหลัก4ใช่ไหม4น่าจะมาก็จะมี46เนาะ46 47นะคะแล้วก็48อันนี้ยกตัวอย่างนะคะวิธีใครชอบในนี่ในหลักของแอดนะคะตัวเลขนี่คือตัวเลขน่าจะมานะคะดูย้อนหลังได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามนะคะเนาะพิเศษแล้วก็ปกตินะคะเด่นวันนี้4 6 7นะคะ3ตัว764 064 864 964นะคะ4ก็46 47 48นะคะท่านผู้ชมหลัก6นะคะก็จะมี60 60 64นะคะแล้วก็69นะคะอย่างหลัก7ก็จะมี70 74 75 79นะคะวันนี้แต่ว่าตัวเลขที่ชนกันนะคะก็จะมี64นะคะใครทุนน้อยก็6446ลองดูนะจ๊ะตัวเลขจะเข้าไหมในล็อกของเรานะคะลองดูนะแต่ละล็อกของเราจะมาไหมนะคะฮานอยวันนี้นะคะ